เคยไหม โกรธจัดจนแทบคลั่ง ควบคุมตัวเองไม่ได้ เหมือนไฟไหม้ใจ ลามไปทุกสิ่งรอบตัว อาตมาเคย มีลูกศิษย์คนหนึ่ง ขี้โมโห โกรธง่ายมาก เรื่องเล็กน้อยก็เป็นฟืนเป็นไฟ วันหนึ่ง อาตมาให้เขาไปนั่งสมาธิในป่าช้า เขาโกรธมาก หาว่าอาตมาแกล้ง แต่ก็ไป ในป่าช้า เขาเห็นซากศพขึ้นอืด ส่งกลิ่นเหม็นเน่า น่ากลัว เขาเริ่มพิจารณา โอ้ ร่างกายนี้ไม่เที่ยงแท้ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา วันหนึ่งก็ต้องเป็นแบบนี้ เขาเริ่มสงบลง โยนิโสมนสิการ คือการพิจารณาอย่างแยบคาย มองทุกสิ่งอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ผิวเผิน เหมือนคำบาลีว่า มนสิบวกการ คือการทำใจให้ดี ให้ถูกวิธี เปลี่ยนจากโกรธเป็นเห็นความจริง เปลี่ยนจากทุกข์เป็นปัญญา ลองดู วันนี้หากมีอะไรมากระทบใจ อย่าเพิ่งรีบตอบโต้ ลองหยุดคิด พิจารณาสักนิด แล้วเราจะเห็นทางออก เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ชีวิตคือการเรียนรู้ แล้วครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันอีก